นายจุนทะสูกริก นายจุนทะ ที่มีชื่อต่อท้ายว่าสูกริกนั้น เพราะเป็นคนฆ่าหมูเลี้ยงชีพเป็นประจำ เขาเป็นชาวราชคฤห์ ประกอบการฆ่าหมูอยู่ถึงห้าสิบห้าปี เมื่อฆ่าแล้วก็กินบ้างขายบ้าง ในสมัยข้าวแพง เขาเอาข้าวบรรทุกเกวียนไปตามชนบท เอาไปแลกลูกหมู บรรทุกลูกหมูกลับมาเต็มเกวียน ล้อมเข้าคอก ข้างหลังคอกปลูกผักไว้ให้ลูกหมูกิน หมูพวกนั้นกินผักบ้าง อุจจาระบ้าง อ้วนท้วนสมบูรณ์ เมื่อเขาประสงค์จะฆ่าตัวใด ก็จับตัวนั้นมัดให้แน่นกับที่แล้วฆ่า ทุบด้วยค้อนสี่เหลี่ยม เพื่อให้เนื้อพองหนาขึ้น แล้วง้างปาก สอดไม้เข้าไปในช่องฟัน กรอกน้ำร้อนให้เดือดพล่านเข้าไปในปากด้วยทนานโลหะ น้ำร้อนเข้าไปเดือดพล่านอยู่ในท้อง ขับอุจจาระออกมาทางทวารหนัก เขาคอยสังเกตน้ำ ถ้าน้ำยังขุ่นอยู่ ก็แสดงว่าอุจจาระยังไม่หมด ถ้าอุจจาระในลำไส้หมดแล้ว น้ำที่ออกมาจะใส ทีนั้นเขาจะเอาดาบคมตัดศีรษะ เอาภาชนะรองเลือด เอาเลือดคลุกเคล้ากับเนื้อแล้วปิ้ง นั่งรับประทานกับบุตรภรรยา เขาเลี้ยงชีพโดยทำนองนี้อยู่ถึงห้าสิบห้าปี เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณเวฬุวัน อันไม่ไกลจากบ้านของนายจุนทสูกริกนัก เขาไม่เคยถวายอะไรพระศาสดาเลยแม้แต่น้อย บุญอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ ดอกไม้เพียงกำมือหนึ่งก็ไม่เคยบูชา ครั้งนั้น โรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในกายของเขา ความเร่าร้อนจากอเวจีมหานรกปรากฏแก่เขาทั้งเป็นทีเดียว ท่านกล่าวว่า ไฟอเวจีนั้นร้อนนัก สามารถทำลายในตาของผู้ยืนห่างถึงร้อยโยชน์ได้ สมจริงดังผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ความเร่าร้อนในอเวจี แผ่ไปร้อยโยชน์โดยรอบและมีอยู่ตลอดกาล ความร้อนในอเวจีมหานรกนั้นแรงกว่าไฟธรรมดามากนัก สมจริงดังที่พระนาคเสนเถระกล่าวอุปมาไว้กับพระเจ้ามิลินว่า มหาบพิตร แม้หินประมาณเท่าเรือนยอด เมื่อทุ่มลงไปในไฟนรก ย่อมแหลกละเอียดในทันที แต่สัตว์ที่เกิดในนรกนั้น ย่อมไม่ย่อยยับเพราะกรรมรักษาไว้ อำนาจกรรมเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ อาการเร่าร้อนในกายได้ปรากฏแก่นายจุนทสูกริกเป็นอันมาก อาการที่เหมาะสมแก่กรรมที่เกิดขึ้นคือ เขาร้องเสียงเหมือนหมู คลานไปมาอยู่ทั่วเรือน คนในเรือนมีบุตรและภรรยาเป็นต้น จับเขาไว้แล้วปิดปาก แต่ผลแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ใครห้ามไม่ได้ เขาเที่ยวร้องอยู่ทั่วเรือน คลานสี่ขาเหมือนหมู เรือนที่อยู่รอบๆไม่ได้หลับนอน เพราะหนวกหูเสียงของเขา บุตรภรรยาปิดประตูหน้าต่างเรือนแล้วปล่อยเขาไว้ พวกตนออกไปอยู่ภายนอก จุนทสูกริกร้องคลานไปมาอยู่ทั่วตลอดเจ็ดวัน พอวันที่แปด จุนทสูกริกก็ทำกาละคือตาย ภิกษุทั้งหลายเดินผ่านไปทางนั้น เข้าใจว่าเป็นเสียงสุกร เมื่อกลับสู่เวฬุวัน เข้าเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ นายจุนทสูกริก ปิดประตูเรือนฆ่าสุกรมาเจ็ดวันแล้ว เขาคงทำงานมงคลอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาไม่มีเมตตาจิต หรือความกรุณาต่อสัตว์เลย แม้เพียงเล็กน้อย ผู้หยาบช้าร้ายกาจอย่างนี้ ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องหาเป็นเช่นนั้นไม่ ผลอันเหมาะสมแก่กรรมได้เกิดขึ้นแก่จุนทสูกริกต่างหาก เขาร้อนเพราะไฟอเวจีมหานรก เขาเที่ยวร้องเหมือนหมูอยู่ในเรือนถึงเจ็ดวัน วันนี้วันที่แปด ทำกาละแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก ข้าแต่พระองค์ นายจุนทสูกริกต้องเศร้าโศกในโลกนี้ แล้วยังต้องไปเกิดในที่อันต้องเศร้าโศกอีกหรือ อย่างนั้นแล ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประมาทจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง พระศาสดาตรัสดังนี้แล้ว จึงตรัสย้ำว่า ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศก ละโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศก เขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อน เพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตน ผู้มีกรรมอันเศร้าหมอง เมื่อหวนระลึกขึ้นทีไร จิตใจก็พลันเศร้าหมอง ผู้มีกรรมอันผ่องแผ้ว เมื่อหวนระลึกทีไร ใจก็ผ่องใส ใจเศร้าหมอง ชักนำไปสู่ทุคติ ใจผ่องใส นำไปสู่สุคติ จึงควรทำใจให้ผ่องใสด้วยการประกอบกรรมดี อิทะโสจติเปตจะโสจติ ปาปการีอุพยัตถะโสจติ โสโสจติโสวิหัญญติ ทิสวากัมมกิลิทธมัตตโน ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศก ละโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศก เขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อน เพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตน บางคนเชื่อกรรม คือเชื่อว่าทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วได้รับผลชั่ว แต่เฉพาะในโลกนี้เท่านั้น เขาไม่เชื่อในโลกหน้า ชีวิตและกรรมย่อมสิ้นสุดลงเมื่อตาย บางคนเชื่อเพียงครึ่งเดียวว่าทำดีได้ดี คือหมายความว่า บางทีทำดีก็ไม่ได้ดี ทำชั่ว บางทีก็ไม่ได้ผลชั่ว บางทีก็ได้ แล้วแต่ใครเห็นหรือไม่เห็น บางคนก็เชื่อกลับกันเสีย คือเชื่อว่าทำชั่วได้ดีก็มี ทำดีได้ชั่วก็มาก เรื่องทำนองนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างหนึ่งในพุทธศาสนา ตราบใดที่เขายังไม่เชื่อชาติก่อน ชาติหน้า ความลังเลสงสัยในเรื่องกรรมก็ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจตราบนั้น เพราะเขาไม่อาจจะมองเห็นผลแห่งกรรมโดยตลอด เหมือนคนไปอยู่ในที่หนึ่งที่ใดเพียงวันเดียว จะรู้เรื่องราวของที่นั่นให้ตลอดปลอดโปร่งย่อมยากอยู่ ชีวิตเพียงชาติเดียวสั้นเกินไปที่จะพิสูจน์กรรมและผลของกรรม เพราะกรรมมีการยกยอดไปให้ผลในชาติหน้าอยู่เสมอ การจะเชื่อเรื่องกรรมอย่างแน่นแฟ้น ต้องเชื่อเรื่องการเกิดใหม่หรือชาติหน้าด้วย เมื่อวัวผูกติดอยู่กับเกวียน ล้อเกวียนและโคต้องไปด้วยกันอยู่เสมอฉันใด กรรมและผลของกรรมก็ฉันนั้น จะต้องติดตามให้ผลจนกว่าจะหมดแรงของมัน บาปให้ผลเป็นทุกข์ บุญให้ผลเป็นสุข คนทำบาปไว้ย่อมเป็นทุกข์ใจทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เมื่อถึงคราวกรรมชั่วจะให้ผล ใครจะห้ามก็ไม่ได้ พระศาสดาจึงทรงเตือนว่า ถ้ากลัวต่อทุกข์ก็อย่าทำบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง และว่า บาปจะไม่ให้ผลนั้นเป็นไม่มี การเชื่อเรื่องบาป เรื่องบุญ เรื่องโลกนี้โลกหน้ามีแต่กำไรไม่ขาดทุน และทำให้เป็นผู้มั่นคงในความดี ไม่ท้อถอยง่าย การไม่เชื่อมีแต่ขาดทุน เพราะอาจถลำตัวลงไปในกรรมชั่วหนักๆได้ กว่าจะรู้ก็สายเสียแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้ว หากชาติหน้ามีจริง นรกสวรรค์มีจริงขึ้นมา ก็เดือดร้อน อย่างนายจุนทสูกริกเป็นต้นนายจุนทะสูกริก นายจุนทะที่มีชื่อต่อท้ายว่าสูกริกนั้น เพราะเป็นคนฆ่าหมูเลี้ยงชีพเป็นประจำ เขาเป็นชาวราชคฤห์ ประกอบการฆ่าหมูอยู่ถึงห้าสิบห้าปี เมื่อฆ่าแล้วก็กินบ้างขายบ้าง ในสมัยข้าวแพง เขาเอาข้าวบรรทุกเกวียนไปตามชนบท เอาไปแลกลูกหมูบรรทุกลูกหมูกลับมาเต็มเกวียน ล้อมเข้าคอก ข้างหลังคอกปลูกผักไว้ให้ลูกหมูกิน หมูพวกนั้นกินผักบ้าง อุจจาระบ้าง อ้วนท้วนสมบูรณ์ เมื่อเขาประสงค์จะฆ่าตัวใด ก็จับตัวนั้นมัดให้แน่นกับที่แล้วฆ่า ทุบด้วยค้อนสี่เหลี่ยม เพื่อให้เนื้อพองหนาขึ้น แล้วง้างปากสอดไม้เข้าไปในช่องฟัน กรอกน้ำร้อนให้เดือดพล่านเข้าไปในปากด้วยทนานโลหะ น้ำร้อนเข้าไปเดือดพล่านอยู่ในท้อง ขับอุจจาระออกมาทางทวารหนัก เขาคอยสังเกตน้ำ ถ้าน้ำยังขุ่นอยู่ ก็แสดงว่าอุจจาระยังไม่หมด ถ้าอุจจาระในลำไส้หมดแล้ว น้ำที่ออกมาจะใส ทีนั้นเขาจะเอาดาบคมตัดศีรษะ เอาภาชนะรองเลือด เอาเลือดคลุกเคล้ากับเนื้อแล้วปิ้ง นั่งรับประทานกับบุตรภรรยา เขาเลี้ยงชีพโดยทำนองนี้อยู่ถึงห้าสิบห้าปี เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณเวฬุวันอันไม่ไกลจากบ้านของนายจุนทสูกริกนัก เขาไม่เคยถวายอะไรพระศาสดาเลยแม้แต่น้อย บุญอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ ดอกไม้เพียงกำมือหนึ่งก็ไม่เคยบูชา ครั้งนั้น โรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในกายของเขา ความเร่าร้อนจากอเวจีมหานรกปรากฏแก่เขาทั้งเป็นทีเดียว ท่านกล่าวว่า ไฟอเวจีนั้นร้อนนัก สามารถทำลายในตาของผู้ยืนห่างถึงร้อยโยชน์ได้ สมจริงดังผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ความเร่าร้อนในอเวจี แผ่ไปร้อยโยชน์โดยรอบและมีอยู่ตลอดกาล ความร้อนในอเวจีมหานรกนั้นแรงกว่าไฟธรรมดามากนัก สมจริงดังที่พระนาคเสนเถระกล่าวอุปมาไว้กับพระเจ้ามิลินว่า มหาบพิตร แม้หินประมาณเท่าเรือนยอด เมื่อทุ่มลงไปในไฟนรก ย่อมแหลกละเอียดในทันที แต่สัตว์ที่เกิดในนรกนั้น ย่อมไม่ย่อยยับเพราะกรรมรักษาไว้ อำนาจกรรมเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ อาการเร่าร้อนในกายได้ปรากฏแก่นายจุนทสูกริกเป็นอันมาก อาการที่เหมาะสมแก่กรรมที่เกิดขึ้นคือ เขาร้องเสียงเหมือนหมู คลานไปมาอยู่ทั่วเรือน คนในเรือนมีบุตรและภรรยาเป็นต้น จับเขาไว้แล้วปิดปาก แต่ผลแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ใครห้ามไม่ได้ เขาเที่ยวร้องอยู่ทั่วเรือน คลานสี่ขาเหมือนหมู เรือนที่อยู่รอบๆไม่ได้หลับนอน เพราะหนวกหูเสียงของเขา บุตรภรรยาปิดประตูหน้าต่างเรือนแล้วปล่อยเขาไว้ พวกตนออกไปอยู่ภายนอก จุนทสูกริกร้องคลานไปมาอยู่ทั่วตลอดเจ็ดวัน พอวันที่แปด จุนทสูกริกก็ทำกาละคือตาย ภิกษุทั้งหลายเดินผ่านไปทางนั้น เข้าใจว่าเป็นเสียงสุกร เมื่อกลับสู่เวฬุวัน เข้าเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ นายจุนทสูกริก ปิดประตูเรือนฆ่าสุกรมาเจ็ดวันแล้ว เขาคงทำงานมงคลอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาไม่มีเมตตาจิต หรือความกรุณาต่อสัตว์เลย แม้เพียงเล็กน้อย ผู้หยาบช้าร้ายกาจอย่างนี้ ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องหาเป็นเช่นนั้นไม่ ผลอันเหมาะสมแก่กรรมได้เกิดขึ้นแก่จุนทสูกริกต่างหาก เขาร้อนเพราะไฟอเวจีมหานรก เขาเที่ยวร้องเหมือนหมูอยู่ในเรือนถึงเจ็ดวัน วันนี้วันที่แปด ทำกาละแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก ข้าแต่พระองค์ นายจุนทสูกริกต้องเศร้าโศกในโลกนี้ แล้วยังต้องไปเกิดในที่อันต้องเศร้าโศกอีกหรือ อย่างนั้นแล ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประมาทจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง พระศาสดาตรัสดังนี้แล้ว จึงตรัสย้ำว่า ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศก ละโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศก เขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อน เพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตน ผู้มีกรรมอันเศร้าหมอง เมื่อหวนระลึกขึ้นทีไร จิตใจก็พลันเศร้าหมอง ผู้มีกรรมอันผ่องแผ้ว เมื่อหวนระลึกทีไร ใจก็ผ่องใส ใจเศร้าหมอง ชักนำไปสู่ทุคติ ใจผ่องใส นำไปสู่สุคติ จึงควรทำใจให้ผ่องใสด้วยการประกอบกรรมดีอิทะโสจติเปตจะโสจติ ปาปการีอุพยัตถะโสจติ โสโสจติโสวิหัญญติ ทิสวากัมมกิลิทธมัตตโน ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศก ละโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศก เขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อน เพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตน บางคนเชื่อกรรม คือเชื่อว่าทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วได้รับผลชั่ว แต่เฉพาะในโลกนี้เท่านั้น เขาไม่เชื่อในโลกหน้า ชีวิตและกรรมย่อมสิ้นสุดลงเมื่อตาย บางคนเชื่อเพียงครึ่งเดียวว่าทำดีได้ดี คือหมายความว่า บางทีทำดีก็ไม่ได้ดี ทำชั่ว บางทีก็ไม่ได้ผลชั่ว บางทีก็ได้ แล้วแต่ใครเห็นหรือไม่เห็น บางคนก็เชื่อกลับกันเสีย คือเชื่อว่าทำชั่วได้ดีก็มี ทำดีได้ชั่วก็มาก เรื่องทำนองนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างหนึ่งในพุทธศาสนา ตราบใดที่เขายังไม่เชื่อชาติก่อน ชาติหน้า ความลังเลสงสัยในเรื่องกรรมก็ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจตราบนั้น เพราะเขาไม่อาจจะมองเห็นผลแห่งกรรมโดยตลอด เหมือนคนไปอยู่ในที่หนึ่งที่ใดเพียงวันเดียว จะรู้เรื่องราวของที่นั่นให้ตลอดปลอดโปร่งย่อมยากอยู่ ชีวิตเพียงชาติเดียวสั้นเกินไปที่จะพิสูจน์กรรมและผลของกรรม เพราะกรรมมีการยกยอดไปให้ผลในชาติหน้าอยู่เสมอ การจะเชื่อเรื่องกรรมอย่างแน่นแฟ้น ต้องเชื่อเรื่องการเกิดใหม่หรือชาติหน้าด้วย เมื่อวัวผูกติดอยู่กับเกวียน ล้อเกวียนและโคต้องไปด้วยกันอยู่เสมอฉันใด กรรมและผลของกรรมก็ฉันนั้น จะต้องติดตามให้ผลจนกว่าจะหมดแรงของมัน บาปให้ผลเป็นทุกข์ บุญให้ผลเป็นสุข คนทำบาปไว้ย่อมเป็นทุกข์ใจทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เมื่อถึงคราวกรรมชั่วจะให้ผล ใครจะห้ามก็ไม่ได้ พระศาสดาจึงทรงเตือนว่า ถ้ากลัวต่อทุกข์ก็อย่าทำบาปทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง และว่าบาปจะไม่ให้ผลนั้นเป็นไม่มี การเชื่อเรื่องบาป เรื่องบุญ เรื่องโลกนี้โลกหน้ามีแต่กำไรไม่ขาดทุน และทำให้เป็นผู้มั่นคงในความดี ไม่ท้อถอยง่าย การไม่เชื่อมีแต่ขาดทุน เพราะอาจถลำตัวลงไปในกรรมชั่วหนักๆได้ กว่าจะรู้ก็สายเสียแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้ว หากชาติหน้ามีจริง นรกสวรรค์มีจริงขึ้นมา ก็เดือดร้อน อย่างนายจุนทสูกริกเป็นต้น